พี่ดัดสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีน้องยูกิครับ เป็นจั่งใดแหน่อาการ
ดีขึ้นหลายแล้วจ้า
เออ
จะกลับไปตรวจอยู่บ้านอีกเทื่อหนึ่ง
เอาเว้าอยู่นี่นี่สิกลับบ้านก่อนแม่นบ่
แม่นจ้า
โอ้พี่น้องน้องยูกิตอนนี้ก็อยู่นำพี่ช้างไปสองสามคืนแล้วเนาะ
สามคืนแล้ว คืนที่สาม
อืม ดูแลน้องสองสามคืนแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เราเล่นอยู่อำเภอ เอ่อ พิบูลมังสาหารอุบลครับพี่น้องครับ ก็จั่งใดล่ะ หาหมอแล้วเนาะมื้อนั้นเนาะก็ดีขึ้นแล้วกินยากินยา เป็นใดยาเป็นแนวใด
ยามันก็ช่วยได้หลายจ้ะ
ช่วยได้หลาย
อย่างน้อยนอน นอนแล้วมันนอนหลายขึ้น มันก็เฮ็ดให้ปวดหัวน้อยลง แต่มันสิมึนมึนงงงงซาซาแหน่จักหน่อยนำมือนำขานำแขน
เออ โอ้
เป็นลอยลอย
มันเป็นพักผ่อนบ่เพียงพอเนาะ สะสมพี่น้อง
สะสม
นะครับตอนนี้ก็อยู่นำ
ออกเฮ็ดเวียกหลาย
ตอนนี้ก็มานำกันอยู่ครับพี่น้องครับ สองสามมื้อแล้วนะครับพี่น้อง อืม เฮ็ดงานอยู่นี่จักเดือนแล้ว จักปีแล้ว
ถ้ารวมตั้งแต่ น่าจะสามปีแล้ว
สามปี ป๊าด สามปีแล้วเด้อพี่น้องนี่ นะครับ มาสอบถามเนาะ มาตั้งแต่เวทีสีชมพูพู้นบ่
สุดบ่ มาตั้งแต่แต่อันสีชุดสีฟ้า
เวที อั่น เวทีตัวใด เวที อั่น
เดี๋ยวเปิดพี่น้อง
มาตั้งแต่เวที ก่อนเวทีสีชมพูเลยเนาะ โอ้ สี่ สี่เวทีแล้ว
เปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อน มีอันฟ้อนอยู่ชุด ชุดสีฟ้า
แม่นบ่ใน TikTok บ่ เน็ตก็ดาย
นี่ก็ มาจ้ะ ชุดสีฟ้าหางปลาบ่ได้แต่กี้มาแรกแรกได้ใส่ มันสาดจักหน่อย บ่จักหน่อยละหลาย
มองเงี้ย เออ ก็คือตอนนี้น้องได้ลาครูปอแล้วนะครับพี่น้อง บอกครูปอว่าจั่งใดเกาะ
บอก เออ ลืมแล้ว
เอ้า นี่หลักฐาน บอกครูปอแล้วนะครับ แจ้งแล้ว แจ้งแล้วว่าหนูขอกลับไป
ลา ลาไปรักษา
โรงบาล อิหยังเกาะ
ลาไปรักษาตัวอยู่โรงบาล
ลาไปรักษาตัวอยู่โรงบาลอยู่บ้าน
ไปตรวจ แม่น
บ้านก็คือจังหวัดบึงกาฬนะครับพี่น้อง น้องยูกิอยู่อยู่อำเภอปากคาด
เซกา อำเภอเซกา
อำเภอเซกา <coughs> อยู่เซกาบึงกาฬพี่น้อง
จังหวัดบึงกาฬ
มื้อนี้ก็เป็น เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับที่น้องสิอยู่นำวงเนาะ น้องสิลากลับไปพักรักษาตัวนะครับพี่น้อง โอ้ ปีนี้ อันนี้ผู้ใดนี่
อันนี้ยูกิอยู่นี่
อ๋อยูกิเสื้อสีฟ้าๆนะเด้อพี่น้อง
สาวชุดสีฟ้า
อันนี้นางเอกแอนอรดีบ่น่ะ
แอนอรดีตอนนี้
ปาด
มื้อนี้
ปาดตั้งแต่เงาะป่าไอ้วัดเป็นนกเงาะป่าเนาะ
เป็นมื้อที่ มื้อที่แอนลง มื้อที่แอนลง พี่แอนลง
โอ้เป็นมื้อที่พี่แอนเลาลง
มื้อสุดท้ายอยู่งานชัยภูมิจำได้
อ๋อ นี่ล่ะครับพี่น้องก็แล้วจากพี่บุญมังสาหารคืนนี้นะครับพี่น้องครับ เอ่อ ช้างก็สิไปส่งน้องอยู่บขส.อุบลแม่นบ่ ไปต่อรถไสนี่
ต่อรถ
ไปสกล
อุดร เออลงอุดร
ไปอุดรก่อน
ลงอุดรแล้วก็ต่อลง อั่น อิหยังวะ หนองฮีบัดทีนี้ ต่อรถจากอุดรลงหนองหิ หนองหิ
อุดรไปหนองหิน
หนองหิ หนองหิ
หนองฮีน
หนองฮี
ฮะ
หนองฮี หนองฮี
หนองหิ้ง
ใช่
หนองหิ้ง
แม่น
หนองหิ้งนี่เป็นอำเภอหนองหิ้งใช่ไหม
แม่นจ้ะ
อำเภอหนองหิ้งขึ้นจังหวัดอะไร
มันอยู่ในสกลนั่นล่ะจ้ะ มันสิใกล้ใกล้บ้าน
โอ้อำเภอหนองหิ้ง
ใกล้ใกล้บ้าน แม่น
จังหวัดสกลนคร
เพราะว่ามันบ่มีรถเข้าเซกา เซกามันบ่มี บขส. แล้ว
แม่นบ่ โอ
แม่นจ้ะ
้ มันใกล้ๆกันเนาะเพิ่นก็เดี๋ยวนี้คนส่วนรถส่วนตัวเพิ่นหลายเนาะ
แล้วก็ให้แม่มารับอยู่หนองฮี ครับ
อ๋อ น้องจะ จะขึ้นรถจาก น้องช้างสิไปส่งน้องอยู่ บขส.อุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับ น้องก็จะขึ้นรถจาก น่าจะเป็นสงวนชัยแอร์ สงวนชัยแอร์จากอุบลราชธานีไปลงอุดรธานีนะครับ รถ รถอุบลหนองคาย ขึ้นจากอุบลราชธาราชธานีไปลงอุดรธานีแล้วก็ต่อรถจากอุดรธานีไปลงอำเภอหนองหิ้ง
หนองฮี <chuckles>
อำเภอหนองหิ้ง จังหวัดสกลนคร
จ้ะ
นะครับ มันใกล้เซกาสุดแล้วนะครับพี่น้องครับ นั่นก็คืออำเภอหนองหิ้ง คิดว่าสิพารักษาตัวโดนบ่
น่าจะบ่โดนปานใดจ้ะ
บ่โดนพี่น้องบ่โดน แต่ว่าก็จักระยะหนึ่งนะครับ ให้ร่างกายมันฟื้นฟูแล้วก็ร่างกายมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับพี่น้องครับ หมอว่าจั่งใดแหน่
มื้อนั้นไปหาหมอ หมอก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เลยบอกเพิ่นว่า มื้อแรกที่ปวดอะมันปวดสองข้าง ปวดสองข้างแล้วก็ข้างหลังบีบเข้าหากัน บีบ บีบบักคักคือจั่งมีคนมาเหยียบหัว ปวดมาสี่ สามสี่มื้อ มื้อที่ห้ามันมาปวดฝั่งนี้ ยาวขึ้นไปจั่งซี้ ปวดในสมอง เวลาเว้าก็เจ็บ กลืนน้ำลายก็เจ็บ เจ็บมาประมาณสามมื้อ แล้วหมอก็เฮ็ดหน้าตกใจแหน่จักหน่อยหนึ่ง เลาก็เลยจัดยาให้ เลาก็บ่ได้บอกว่าเป็นหยัง
หมอบ่ได้บอกไปเป็นหยัง
บ่ได้บอกว่าเป็นหยัง
ก็ไปอยู่บ้านก็ลองไปโรงบาลเบิ่ง ไปโรงบาลแล้วก็ไป เอ่อตรวจให้มัน
ก็เลยสิได้
ตรวจให้มัน เอ่อ สมบูรณ์ ตรวจให้สมบูรณ์เลยว่าเราเป็นอิหยัง
สิให้แม่เลา อั่น พาไปเอกซเรย์
แม่นต้องไปเอกซเรย์สมอง
เบิ่งเผื่อ เผื่อมีอิหยังอยู่ในนี้ เพราะว่ามันบ่ได้ ปวดมันปวดรอบเดียวแหม มันปวดหลายรอบแรง เริ่มปวดตั้งแต่อยู่บ้านพักช่วงซ้อม
เริ่มปวดตั้งแต่อยู่บ้านพักช่วงซ้อมแล้ว
แม่น มันปวด มันปวดแบบปวดแรงบักคักเลยจนรอบนั้นจนว่านอนไห้ นอนไห้จนว่า โอ๊ย ตายกูรอดบ่น้อ คือจั่งคนมาเหยียบหัวเราอยู่นี่แหม คันมันปวดไมเกรนมันก็สิบ่ปวด
เรา เราอยู่กับสเปรย์นานไหม
มาปวด ไม่นะ
เราอยู่กับสเปรย์นานไหม แบบว่าทำผมเนี่ยนานกี่ปีแล้ว
แต่กี้บ่ค่อยได้ใช้สเปรย์แบบจั่งซี้ ส่วนมากสิใช้น้ำ
อา
คุณแม่สิแนะนำให้ใช้น้ำ น้ำฉีดเอา เพราะว่าผมมันสิโลนน่ะนะ เลาย้านผมโลนเลาก็ให้ใช้น้ำ
อ๋อ อะฮะ ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะ จั่งใดต่อบาดนี้
ฮะ ฮอดไสแล้วเกาะ
ก็ปวดปวดแล้ว ปวดหัวแบบ
ตอนแรกก็ว่าปวดไมเกรนนั่นล่ะ ปวดไมเกรน เอ้า มันคือปวดยาวติดต่อกันเป็นอาทิตย์จั่งซี้ มัน มันปวด มันบ่ได้ปวดแบบตุ๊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 บคือจั่งปวดไมเกรนปกติน่ะนะ อันนี้มันปวดแล้วปวดแบบไปทั่วไปทีปเลยนำหมู่นี้
อืมต้องต้อง
ปวดแบบกดกด กดแบบคือจั่งคนเหยียบหัวอยู่ตลอดนี่ล่ะ
คือคนเหยียบอืม
ก็ได้เอานอนหัวมุดใส่ผ้า ลางเทื่อก็ได้เอายาดมมาแต้มใส่ช่วงซ้อม ยามเราไปเต้นจั่งซี้มันก็วิน วินแล้วมันก็หลงท่าไปเลย มันจำท่าบ่ได้เลย
มัน มันเจ็บเจ็บปวดปวดเซาเซาอยู่นี่เนาะ เป็นเวลาประมาณ แต่ ตั้งแต่ซ้อมเต้นแล้วนะครับพี่น้อง จนว่าปีใหม่แล้ว
แล้วมันก็มาเป็นอีก
นะครับพี่น้อง แล้วก็มาเป็นอีก ก็กลับไปบ้านก็ให้แม่พาไปเอกซเรย์เบิ่งให้มันครบถ้วน ให้มัน เอ่อ ชัดเจนเนาะ เอกซเรย์เบิ่งว่าสิเป็นหยัง
ย้าน
แต่ว่าก็ขอให้อย่าเป็นหยัง ขอให้แบบว่าเป็น
ใช่
เป็น
คอยแบบเป็น
ปวดหัวธรรมดา เป็นโน่นนี่นั่นธรรมดา
เป็นญ้อนนำพัก พักผ่อนน้อย
กินยา เออ กินยาก็เซาจั่งซี้แหม อย่าสิเป็นหยังหลาย อย่าสิเป็นหยังแรง
อย่าให้ได้ผ่าตัดโลด
เออ
ย้าน ย้านมันกลับมาแล้วบ่คือเก่าจั่งซี้ ย้านกลับมาเฮ็ดงานบ่ได้
เออ อย่าให้เป็นหยังหลาย อย่าให้เป็นหยังแรง ก็ขอให้หายไวไว กลับบ้านพักก็ขอให้หายไวไว เพราะว่าเซาแล้วก็มาทำงานหาเลี้ยงตัว เลี้ยงตน ส่งบ้านส่งเรือนคือเก่า เพราะว่าทางหลังก็ยังท่าเราอยู่ อายุจักปีแล้ว
สิบแปดแล้ว
สิบแปดปี
สิบเก้าเดือนกุมภา
สิบเก้ากุมภานี้พร้อม เดือนหน้าก็สิบเก้าพี่น้อง เด็กน้อยอายุสิบแปดสิบเก้าส่ำนี้สิมาเป็นโรคเป็นนั่นเป็นนี่บ่ได้เดะ
เป็นบ่ได้เดะ
บ่เด็ดขาด ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อหาเงินหาคำเดะนี่ เออ เรียนเราก็เรียนจบแล้ว เราต้องมาหาเงินต่อบัดนี้ เออ พี่ก็จบ ม. หก เดะ สิบแปดปี พี่ก็หาเงินเลยคือกัน หาเงินแต่สิบแปดปี บ่แม่นสิบแปดดอกพู้นล่ะ ตั้งแต่ ม. หนึ่ง ม. สอง พู้นน่ะ ไปร้องเพลงนำร้านหมูกระทะแต่กี้ หมูกระทะกำลังฮิตใหม่ใหม่ โอ๊ย ไปร้องเพื่อชีวิตพู้นเด้อ <laughs>
ลอกหาเงินเลี้ยงเจ้าของ
เออ
แต่กี้ อยู่ ม. หนึ่ง
ใหญ่มาเฒ่ามาตอนนี้จะได้ขอเงินแม่นี่
<chuckles>
แต่กี้บ่เคยขอเดี๋ยวนี้ขอ <laughs>
ตอนน้อยน้อย โอ๊ย นางหอคัก
เว้าเล่นเว้าเล่น <laughs>
ช่วง ม. หนึ่ง เขาเจ้าสิเก็บนำแปะผมเนาะ
เออ
เงิน เงินได้ไปโรงเรียนแต่ละมื้อสิบ่กินข้าวเดะ เพื่อเก็บไว้ลงทุนขายของ
โอ
ก็รับข้ องมาขาย ขายก็ขายได้กำไรนั่นได้นี่ก็ซื้อนั่นซื้อนี่มาตื่มขายขายขาย
อืม
หาเงินส่งเจ้าของมา
พี่น้องก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องยูกินะครับพี่น้องครับน้องจะกลับบ้านไปรักษาตัวก่อนนะครับชัดเจนเนาะครับเนาะเอาฝากพี่น้องเป็นกำลังใจครับพี่น้องครับมาเด้อบริษัทส่งค่ารถก็ได้ <laughs> น้องพักนานอยู่นะครับนานเติบหนึ่งนะครับพี่น้องครับสุดเศร้าจะไปเซรีจะไปเดินเรื่องโน่นนี่นั่นนะครับพี่น้องครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องยูกิ
มาเร็ว มาเร็ว
เพ็ญผกาบ่
ครับ
ยูกิออนซินี นะครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปไปเป็นสาวบึงกาฬ
เป็นสาวบึงกาฬแล้ว บ๊ายบาย